เหมือนเดิมครับ ส่งงาน เทสก่อนส่งทุกตัวนะครับ จากถ้าสปริงแข็งนะครับ ให้ต่อท่อตัวนี้เพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมทำไปก็ประมาณ 40 กว่าเซน แต่ถ้าอยากให้อ่อนกว่านี้ก็ต่อยาวสัก 50 เซนก็ได้ครับ ต่อท่อตัวนี้นะครับ วิธีการต่อก็ ตัดหัวน็อตตัวนี้ออกนะครับ ที่ล็อกกับโซ่ แล้วก็ดึงออกได้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนท่อ PVC สี่หุนนี่ใหม่ ยาวสัก 50 เซนมันก็อ่อนครับ อันนี้จะมาขึ้นแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวกรอกน้ำแป๊บนึง โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ลั่นแน่นอนครับ